น้ำมูกออกแล้วน้ำมูก ถ่ายรูปไปเลย
อะไร
โอ้โห
ว้าว
มันไม่มีใครตอนนี้ใครได้หรอกครับ
ตัวมันแค่นะ สั้น
ไม่แต่พุงมันห้อยขนาดนั้นพี่เล็ก
สวยงามมากครับ
คนดูแลอยู่
โอ้ลูก
เนี่ยนะไม่ท้องแล้วท้องมันไม่ติดดินเลยนะเวลามันท้อง
น่าจะท้องเนอะ
ท้องนั่ง
แล้วถ้าเวลามันท้องมันไม่ติดดินเลยนะ
ได้ครับแม่
ตัวมันแค่เนี้ย
ครับแม่
ถ่ายรูปมันก็ตกใจวะ
ด้วยครับ อาจจะลองดูครับมีอะไรมาครับลูกดอกครับอาจจะลูกดอกไม่ดี
มันไอ้นี่มากเลยนะ อย่างกระท้องเลยนะ
แต่ลูกโป่งก็ไม่เป็นไรนี้ ให้ลูกโป่งนะครับนิดนึงนะว้าว บอกว่าถ้ามีเดี๋ยวลูกโป่งเมื่อไหร่
กระจง
ฮะไม่ใช่กวางเหรอ
ใช่
ประมาณ7
ไปไหนเลยนะ
เอาให้หมดเลยครับ
ไปแล้วรีบไป
นี่มันกระแทกอีกกำลังถ่ายอยู่เหรอ
อีกชุดเลยครับอีกชุดอีกชุดสุดท้าย อาจจะลูกบอลใส่ลูกโป่งด้วยใส่ลูกโป่งไปด้วยใส่ลูกโป่งไปด้วย
เอาหันหน้ามาหน่อยดิ พี่เล็กชิดๆหน่อย โอ้โห โอ้โหมันเคลียร์ใหญ่เลย
ถ่ายไม่ได้นะลูกลิลลี่เอาอีก
อะไรอ่ะ
เอานกเอาผีเสื้อแล้ว
นี่ไงไอ้ตัวนี้ไงที่เขาไปค่าย
เออนี่ไงนี่ไงที่เราไอพี่ถ่ายไปนะถ่ายไปเดี๋ยวจะให้ลีน่าดู
ฮะ
เนี่ยตัวอย่างเงี้ยที่ออกที่บ้านพี่เนี่ยอย่างเงี้ย ถ่ายได้เดี๋ยวจะให้ลีน่าดูอย่างนี้เลยอ่ะ
มันสะท้อนแสงอ่ะ
สะท้อนอ่ะ
สะท้อนอ่ะมองอาจจะไม่ค่อยเห็น
เข้าไปใกล้ๆได้ป่ะล่ะ
ปัญหาคือมันสะท้อน
Бабочки не разлетались.
มีอยู่ตั้งหลายต้นไม่ได้ออกสักทีดอกก็
ออกทีสวยดอกมันสวยมาก
รอ
ออกทีเดียวก็ตายเลย
เหรอ
ไป ต้องไปหาทางขึ้นนะ
สวยนะ เนี่ย
เวียน
คนหินลงไป สวยมาก ข้องใจว่าลูกไอ้นี่มันมาจากไหน
เป็นร้อยล้านนั่นเนี่ย
เฮ้ย
ทั้งหมดอ่ะ
ไม่ใช่เป็นพันล้านเนี่ยร้อยล้านเหมือนกัน อาเจ้า อาเจ้า หมกมือก่อนแล้วอ่ะแล้วหมวกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่พี่
หมวกอยู่นี่ แต่เนี้ย
ชี้ว่าชี้น้ำตก
สวยน้ำตกสวยไปดูใกล้
ไหน น้ำพุ น้ำพุ Butterfly Hill
เอาเธอเดี๋ยวกางให้ลูกข้างบนร้อน
เล็กเดี๋ยวไปเลย
ร้อนนะร้อนนะ
ไปขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์
ร้อนนะโอ้โห
อ่า
ว้าย
เล่นเอาเหนื่อยเลย กินน้ำเหนื่อยเลย
อ่ะไปข้ามฟ้ากลางร่มกลางร่ม
เอาเมื่อ
อือหือ
ไม่มันแห้งก่อนนะ ใส่ไว้ไหน
อืม
ลูกอ่อน
โอ้ยหุบเขานี่หน่อยเป็นของเขาต้องหุบเขาเลยเนี่ย
ชึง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 
อืม พื้นที่นี่ไม่รู้เป็น
แตกต่างจากสมัยก่อน
รถมันวนรอบนี่ใช่ไหม
ไปพักสุราหน่อย อือหือ โอ้
ตีเปล่า
เออเรียนแบบสโตนเฮนจ์
อุ้ยงง งง อุ้ย แล้วลุงทำอะไร แล้วลุงทำอะไร
แค่นี้เหรอ
ลูกอุ่นอ่ะ เออ ทำค่ะ
ไปตีป่ะ
ไปละ
ไปแล้วก็ไปตีป่ะ
เดี๋ยวก่อนเหนื่อย
พ่อ
น่าจะทำ
ไหนบอกว่าโฉไม่หมดไงพ่อ
บ้านเขา อะไรวะ เขาวงกต
อ่ะ
เดินไม่ไปมันไกล เกียจเดินมันไกล
ยืนเรียกช้างยืน เรียกช้างไหนช้างอยู่ไหน ไหนช้างอยู่ไหน นู่นนมช้าง นู่นลูกตัวนึงช้าง
มองรถ ไม่ใช่มองอะไร
มองรถนั่นแหละ
ได้ เขาเรียกอะไรวะ ไม่ได้ปล่อยเพราะจำชื่อไม่ได้
ชอบ แกล้งลุงเล็กอะชอบ